ากาบปนอนอยูวีละต่ถ้าไปต่อได้กะสชีไปต่อติดตามเส้นทางการเดินทางเมื่อน,นี้ผมเดินทางมาที่เมืองวีละบุรีนะครับจอดที่เบิงมิอ่ะครับฮ้อนครับแต่ว่าหน้าหนาวนี้นี่ครับก็ใส่เสื้อแขนยาวกันอากาศยุ่นี้เย็นเย็นตลอดครับเย็นมากๆสัมผัสได้เลย ต่ในอนาคตนะครับที่นี่เขาน่าจะลาดยางเนาะเมืองวิลาบุรีนี่ก็ถือว่าเป็นเมืองที่โบยบันไดนะครับเมืองที่เงียบๆอีกเมืองนึงนะครับแต่มีโรงงานอุตสาหกรรมหลายนะฮะด้านในเส้นทางที่เข้ามานี้มีโรงงานอุตสาหกรรมรถสิบล้อรถพ่วงเยอะแยะมากมายเลย เป็นกอมายายเกวฟังน้ําเดวเบิงก่อนนาเล่าเรื่องราความเป็นมาอีผู้อีญาติตาอินนายเป็นเรื่องจริง ยิ่งตำนานเฮาลุลลานศึกสาไว้ีพี่น้องเฮาเผ่าผู้ไทยสืบเสือสายมาแต่สิเลืผู้สั่งมายีตาสั่งไว้คนผู้ไทยหักแพงเดียวเด้อ สายมีไก่มีคือเป็นจุงเป็นเจอเสอือแสงอันเกา่าอยู่ฝั่งซ้ายแม่น้ำคงเดี๋ยวนี้ห้องว่าเมืองเล่าวไหลหอยปีตะกีตะเก่าเป็นห้องเอางากรุงสยาม สามแปดแปดคือปีพศกับบดหอฮึอเกเหิมซ้ำองค์เจ้าฟ้ารัชการที่สามยกทัพสยามไปปราบเสิรกโมตีเมืองพินเมืองน้องเมืองวังเสียงลมผ่างกระโชกดีแน่ครับ เพราะว่าขี่รถมาผมนึกว่ามีมีปั๊มน้ํามันมีอยู่นี่ปั๊มน้ํามันกะจัดไปเลยเต็มนะครับเต็มทางไปเลยตอนนี้กะอีปมันเศร้ารักสีฮอดทางแยกที่จะเลี้ยวเข้าไปพระธาตุนางเล่านะครับนี่แหละครับถนนกะดินแดงไปยังสหละไปยนสุดทางเลยครับแต่กะถือว่ายะกว่าทางมาวีลาบุรีครับเพราะว่าทางแคบและก็ถนนกะรถแล่นได้เต็มที่40เร็วๆเนี่ยก็60 ส0่สิิบอยู่ประมาณนี้แหละอันนี้จากบ้านเผลอกับมีหูคือเดียวนะฮะเดินทางต่อครับเส้นทางการเดินทางของผมกันยังมีแต่ขี้ฝุ่นนะครับรู้สึกว่าดินขาวสีเหลือมเฮกลายเป็นดินแดงซะงั้นนะฮะเอาซูต่อไปรถมอเตอร์ไซค์จีนรถมอเตอร์ไซค์จีนนี่ก็อึดกระท้นนี่เลยครับเอินว่าอึดทึกทนอีหลีเลยปะ ทางต่อครับซเซเว่นซ้ายมือครับซเซเว่นอีเลเว่นบ้านเพลือเนาะนี่เนาะเดี๋ยวต้องยักแววอยู่แต่มันยานมันคำมันมืดันแบแบอันนี้แบ้เคยเห็นบ่แบ้เนี่ยทางก็ยังสีแหละแต่ถ้าหน้าฝนนี้มีต้องมาดอก ถ้ามาก็มาหน้าห้อนกับหน้าหนาวกับพอ่อถ้าหน้าฝนนี้นะครับมองนี้สิไก่เป็นแอ่งน้ําเลยแล้วก็ทางกฐิญยะก็เก่าสุดยอดคุณนะครับเขาเอดลักหัวหายมดั้งไหนเนาะก็มีหูคือเดียวนะเป็นบ้านเมืองเก่าๆครับมองนี้ครับผมก็มีหู้กันแต่มีคนมาพูดไทยนํา เติมน้ำมันเมื่อกี้คนเติมให้เปา,าผู้ไทยจ้อยๆเลยนะครับแสดงว่าผมใกลจะฮอดทิ้นฐานเจ้าผู้ไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ้นกําเดิดปู่ย่าตายายของผมก็อพพยพยมาจากเมืองนี่แหละครับผมเมืองวังอ้างคาเมืองวีาบุรีตอนนี้ผมกําลังจะไปน้มาสการนะครับไปไหว้พระธาตุนางเล่าซึ่งเป็นพระธาตุที่คนผู้ไทยทุกคนนะครับ <S <S ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องได้มากราบไหว้นะครับเพราะว่าเป็น ชินฐานก้อนที่อบพยบนะครับชินฐานเศร้าผู้ไทยก้อนที่อบพยบนะครับเนื้อนีไพ่ส่งข้ามเข้าไปที่ฟั่งไทยกะอยู่แถวนี้แหละครับเมืองวิลาบุรีมากไกลกันเนาะนี่รับซ้ำติดอยู่ติดอยู่โอ้ยหอดลวครจุดที่จะเลี้ยวเข้าไปที่พระธาตุนั่งเล่านะครับ ทางนี้แบบสุดยอดเลยนี่ครับพระธาตุนางลา่า15กิโลเมตร15ลักครับตรงเข้าไปนี้ก็ถือว่า15ลักกับบกไก่ส้ใดนะครับไปต่อครับพระธาตุนางล่านะฮะโอ้ยังมีบ้านคนนะครับบานคนกิน ช่างกจ้าสีเหรอครับหน้าฝนนี้เออบอกไว้ก่อนว่าจะยานิดนึงเด้อโหยะนิดนึงดอกหน้าฝนนี่ยกลายเติบเลยครับตั้งแต่ขี่มานี่ว่าคนแถวนี้เขาเขาน่าจะชินนะครับเขาจะชินกับเส้นทางจังสีและหน้าฝนนี้น่าจะลาบากกับคนแถวนี้เลยนะครับผมบอกไว้เลยว่ามายากมากมากอนี่ครับ ทางยังสิเลยครับไป25ลัก15กิโล5กิโลเมตรเป็นทางปานทางไปหน้าพุ่นล่ะเบ่งออารถแต่เขาว่าก็ยังมีรถเข้ามาอยู่รถเข้ามานี่ย็ออกรถปะจังใดกัต้องเดินทางไปให้หอดครับทินฐานอยู่เก้าเจ้าผุทไทยนะครับก่อนอพยพ ไปที่ประเทศไทยยู่แถวแนี้ละนะครับยู่ําผู้จมผาเขาก็เลยเอินว่าผู้ไทยผู้นี้ก็แปลว่าผู้เขามักยู่ามผู้ามเขานะครับด้านหน้าผมเป็นเจอผู้เขาแล้วครับอันนี้บ้านอย่างน้อโอ้มีสะพานข้ามมองนี้ครับสะพานน้อยน้อยกัรถรถยนต์ข้ามได้โอ้เป็นลำธารครับน้ำใสหลีเลย สองข้างทางบรรยากาศดีอย่างครับนี่น้ำก็จะไหลลงไปทั้งพู้นครับโอ้น้ำใสขนาดครับปะเดี๋ยวขี่เข้าไปทั้งเทิงก่อนครับน่าจะเป็นหมู่บ้านครับด้านหน,น้านี้ก้อนหอดออพระทาุนางเล่า เดยวเขาเห็นผมเห็นเขาแจกของบ่นี่เขามีอยังนี่มีงานบ่จังไดมีงานตื่นเลยเนาะเี่เนาะมีงานแจกของบ่ขี่เข้าไปเบิ่งก่อนขี่เข้าไปถามเส้นทางเขาเบิ่งก่อนสบายดีโอ้ ไปพระธาตุนั่งเล้านี่อีกไก่บ่นะอีจักซิปลักฮอดบ่โอ้ซิปลักฮอดบ่หังานเพลือนี่อโอ้งานทองบ่นึกว่มามีงานนึกว่าบุญบ้านก็นเลยแวะเข้ามาถามทางเบิ่งเดอ้อสบายดีเนาะอันนี้บ้านเพลือนี่บ้านอีหยัง ดงบังบ้านดงบังกระหอดนะตัวนี้พระาธาตุนางเลาอยู่บ้านดงบังเป็นมือบ้านดงบังผูนงง้นี้ไปซิปลักเนาะมาจากซิปลักกว่าๆเป็นบ่ทางทางกะสบายเสะมาหอดกะทางกะสบายหอดหอด,หอดเลยเป็นบอโอ้มันนี้งานดองครับนี่งานดองงานดองเออแถบ,บ้านดงบังเมืองวิลาบุรีเนาะ มีลาบุรีเป็นงานมงคลโอ้ผมกะถือโอกาสแวะมานึกว่าเขาจัดบุญบ้านมีแมนอันนี้เป็นบุญงานดองงานดองงานมงคลเนาะงานดีงานดีนด <c oughs> กินเพลเนาะนี่เนาะป่าป่า<ค>ยังอโอ้ป่าโอ้ไอ,น,อน้ำกระปุนไอน้ำกระปุนเนาะนี่เนาะ <c oughs> โอ้ปิศแสกแท้กระปุน <c oughs> แทบ้านดงบังทั้งเม็ดเลยนี่ฟั่งอ๋อบอวาผู้ไทยฟั่งอ๋อถ้าเจ้าวาผู้ไทยยูบ่มีผูไทยวาผู้ไทยยูบ่ เราเล่ลาเหมนบ่เราเล่ลาบ้านผู้ไทยกต่ว่าผู้ไทยเ,ยเอ๋อบ้านผู้ไทยบ่น,นี่นะแม่แน,มนบน่โอ้อันนี้ก็เป็นบ้านผู้ไทยเด้อพี่น้องมาฮอดแล้วบ้านผู้ไทยครับกะไทยคอยกะอพยพมาจากแถวนี้แหละถ้าเบิ่งในอดีตเดอ้อนี่ไพ่ทรงข้ามข้ามไปยุฟั่งไทยกะ <c oughs> เป็นผู้ไทยฟั่งพุนกนมาไว้ประทานนางเล่าเธอหนึ่งในชีวิตขอมาไว้ประทานนางเล่าเธอหนึ่ง ใกล้ชิฮอดแล้วเนาะกะพอดีมาเยี่ยมมายามนะครับพี่น้องโมงนี้กะเจอเออกระลังเอ็ดกับเขาลิงเออแขกมารวมงานดองเนาะมารวมงานดองขออนุญาตเด้อวันนี้กะเบิ่งแน่จักหน่อยนี่กะเป็นคนอยู่บ้านดงบงังเบิดเลยเนาะเส้นข้าวปุ้นหมดน,นี่เอ้โบ๊ะแมนเส้นตะมบหุ่งหอมโอ้ยหอมโอ้ยตาตาตา ตาล่ตายเพราะว่าขี่รถเข้ามาถนนมันสั้นนะสั้นมาตลอดเลยโอ้อันนี้กะมีแนวมาขายเนาะมีแนวมาขายของงานดองเลยล้มโง่จากโตเนาะปลาตล้มโง่สองตัวพูนอะโอ้คัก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 นี่ครับกําลังตังเลยอันนี้มอต้มโง่บอโอ้ต้มน้ำข้าวปุ้นงานนี้งานใหญ่ครับงานดองงานมงคล กะขออนุญาตแวะเข้ามาเบิ้งระว่างทางที่ผมจะซีเดินทางไปพระาธาตุนั่งเล่าก็เห็นรวมพิธีงานดองอาจจะไปดูรวมดอกกะ <g> แวะมาเยี่ยมยามพี่น้องผู้ไทยทั้งเบิดตเลยนี่ครับผู้ไทยได้นี่ผู้ไทยบ้านดงบงังหมนบอ่อมีผู้ใดไ็นผู้ไทยแนะ่ยกมือขึ้นผู้ไทยผู้ไทยเบิดตเลยแมนบอนี่อันนี้มีเด่ผู้ไทยเบิร์ตเลยเด้อนี่ครับ<ข>อยู่บ้านนี่ครับละแวกนี่แหละแมนบ่อบบ้านดงบังละแวกนี้เนาะ โอ้ยไทยผู้ไทยครับจีใจร้ายได้มาเจอไทยผู้ไทยคือเดียวเราว่างมะพร้าวโต๊ที่หูวเด้อพีเจ้ามะนางมองนี่น่ะพุณอ่ะสลบทูกได้เหรอสลบเลยเด้อโอ้สบายดีเนาะกะกินดองเขึ้นกินดองเขึ้นนี้เนาะกินดองเขึ้นนี้เมนบมอมีแต่ไทยผู้ไทยเบิ่มเลยนหนูเนาะโอ้ผู้ไทยอีกเพิ่มเลย ดีใหญ่หลายกะเข้ามาอยู่ในเขตนะครับเขตนี้เป็นเป็นเขตเมืองผู้ไทยนะครับผมการเดินทางเข้ามาเพื่อที่จะมาเบิงว่า,าคนล่านะครับที่ว้าผู้ไทยนี้อยู่แถวเมืองวังอ่างคําเมืองวิลาบุรีนะครับตอนนี้ผมอยู่บ้านดงบังอาอยุเมืองวิลาบุรีอีกประมาณ10กิโลกระหอดอพระธาตุนางเล่าแล้วนะครับกะระว่างทางกะเห็นกะา่างเตรียมเข้าเตรียมของได้ นะครับเตรียมอาหารเพื่อที่จะเลี้ยงแขกเรือนะครับที่มารวมงานดองเมื่อน,นี้ที่บ้านดงบงังวอลผู้ไทยเบิดบานเลยนะฮะอันนี้อันนี้เลืออันนี้ข้าวปุ้นมันบ่นำ้นำน้ำยา,ำยาข้าวปุ้นน้ำข้าวปุ้นเนาะโอ้นี่งห่กำลังเอดเลยครับบ่งบักใหญ่หนึ่งเนาะบักใหญ่หนึ่งอันนี้เป็นน้ำข้าวปุ้นที่ใดได,ได้มีนิยูกกินนำ้ำโอ้ยอน,นี้ก็เป็นผู้ไทยมาจากประเทศไทย ไปจากประเทศไทยยูหุ่นกับเว้าคือไทยเจ้านี่แหละเบิร์ตบานคือกันกระอพยพมาจากนีหรือบ่ไปทังหุนสมัยสงครามเนาะไทยเฮากะนีทรงครามไปไทยเจ้าโบนีไทยเจ้าก็ยูมองนี้นี่กระรางเอ็ดอันนี้เส้นมาเลยนี่เส้นเฟ้อเปล่านี่โอ้เส้นข้าปุ้นบ่อ๋อมันยังมันแหงเนาะโทษเด้อมันคือแข็งได้ล่ะโอ๋อต้องโลอีเนาะอ๋อข้ปุ้นข้ปุ้นข้ปุ้นนี่นี่แต่ยู่แถวบ้านคอยขับบีบ เออแม่อันนี้ยังบุบีบเป็นบะอันนี้อันนี้มันเป็นอ๋อเป็นข้าวปุน่นข้าวปุ่นเวียดข้าวปุ่นคล้ายเซียนฝือคล้ายเซียนฝือเนาะเนาเดี๋ยวจังไดกะแวะเล่นจักหนอ่อยอ้อเดินทางต่อดีกว่าแล้วบ้างมะพร้าวเดอ้อ <c> เ <oughs> สียวเสียวไปกันครับบายสบายบดีสบายดีนี่นี่นี่ น้ำข้าวปุ้นน้ำข้าวปุ้นปะเดินทางต่อครับอีลุงตุงนั่งไปกะงานนี้เป็นงานดองตอนแรกนึกว่าจัดบุญบ้านโอเคอยู่ครับก็น่าจะเดินทางต่อได้อีนะครับผมเบิ่งล่มอยากมันตึงบ่โอเคก็ตึงอยู่คือสีมีโฮะหรอกเนาะมันโฮะกอะมีร้านปะยู่เนาะแถวนี้เนาะมีร้านซ่อมรถจักร่ะมีอยู่เนาะโอเคมีต้องยานสะ ไะเด,เดินทางต่อดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะค้ำจะมืดผมกะเส้นทางการเดินทางกัยูอีสิบก,กิโลเท่านั้นเองนะครับกะไกลสีหอดนั่นแหละฮะบายบายไปก่อนด้อปไปเดินทางออกจากบ้านดงบังครับอันนี้กำลังจัดงานดอกเลยเ,เดี๋ยตอนกลับสิมเว้เนนบ้านภูไทยครับเมิดอบานเลยครับบ้านภูไทยกับเว้าคือเดี๋ยวกับผมนี่แหละ ตะกี้ตะก้อนอดีตตั้งแต่สบายตะกี้เลยอยู่แถวนี้แหละครับไพผู้ไทยนะฮะอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวผมเดินทางไปที่พระธาตุนั่งเล่าก่อนนะครับเดี๋ยวจเะเล่ารายละเอียดให้ฟังอีกเตือนหนึ่งเด้อ <c oughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยปะป๊า <c oughs> ตอนนี้ผมกำลังเข้าป่าครับเส้นทางที่จะไปพระธาตุนางเล่ามีแต่ป่าทงมมดนะครับด้านหน้าผมก็เป็นภูเขาสะพานค้ามครับสะพานน่น้อยรถสิบล้อไม่สามารถไปได้มีแต่ผมผู้เดียวเอันนี้ผมก็ลุยเดียวอีกคือเก่าครับบนเส้นนี้แล้วต้นไม้ต้นมากไา่นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งไปเลยเด้อนี่แหละครับธรรมชาติที่อยู่ในสปปลาวเมืองวีระบุรีวีระบุรีทิ้นทานเมืองผู้ไทยเบิ้งต้นไม้อย่างโลครับนี่แต่ต้นไม้ใหญ่้้้้เเ่่่วาัันครบออออไดย เดี๋ยวบ้านเราจะขนโขวกันละเข้าไปดีพี่ผู้ประหารมีบ้ามตอนนี้บ้านอย่างน้อทางไปถ้ำไปทางไหนนอบอันนี้นะถามมันกอนเนาะอันนี้มีเซเว่นมีร้านค้าไปพระธาตุนั่งเล่าทั้งเลก ขอตรงไปเนาะครับเจอครับเจอนี่เป็นชาวบ้านอยู่แถวนี้ครับเป็นบ้านเลื่อนนะครับบ้านเลื่อนยังเป็นบ้านเก่าเป็นบ้านไม้เก่าครับผู้เขาครับด้านหน้าเป็นผู้เขาผู้เมื่อขอปัน เป็นเมเป็นโพเสือพงพันเป็นพี่น้องอยู่ห้มบ้านตุ่มลุลานเบึงแยงเดี่ยวไปสร้างความดีแทนคุณแน่นดินได้อยู่กินแต่เกิดจนตายไปสิเลออยู่เคยอยู่ไกล คนผู้ไทยหักแพงเดียวเดิน ตรงอีเนาะฮะโอ้ยังไอ้อีจักรลักเนาะซี่ห้าลักบ่หอดบ่โอ้มีหอดแล้วเนาะโอ้หอดแล้วเนาะโอ้ความเจอลายๆเด้อโอ้มีเฟอร์ขายนะบ่มีก็ข้าวปุ้งข้าวเป๊ะเดี๋ยวฉันมาแวะกินหิวเขาก่รู้ว่ากินเลยโอ้ยเดี๋ยวจอดกินก่อนดีกว่าหิวครับกระเพาะสิขึ้น กินแน่หิวหิวหิวโอ้กระทังหาเนี่ยอยู่น oh ี oh, uh ่ก oh, uh ินเยอะกะแวะกินก่อนครับกับร้านย่า่พิ่นขายอยู่นะครับก้อนฮอตวัดพระธาตุนางเล่านะฮะจังไม่กับฮอดแล้วล่ะอ๋อเขาเอาเอามักกะโรนีก็ได้กะโรนีเนาะอันนี้บ้านอย่างน้อนี่บ้านเตือบ้านหน้าเตือบ้านหน้าเตือครับเดินเดินเอา อาชิพันก็ไดนะ้บานาเตอร์เดี๋ยวแวะกินอ่กินข้าวเปียกนะครับกินมักกะโรนี่ยูนีก่อนนะฮะบ,บานาเตอร์ย่า่เพิ่นกะเวาผู้ไทยจอดจอดนะเป็นผู้ไทยนะฮะ<ไ>กะสิตรงแมนบอูอ้นี่เดี๋ยวผู้ไทยทั้งเมิดครับนี่ผมมาฮอดแล้วนะครับพี่น้องข้างสบปเล่านะครับเวาผู้ไทยมาตามหาต้นต่อผู้ไทย ้นต่อต้นกําเนิดผู้ไทยที่สอปอป,อปอลาวตอนนี้ผมกะมาหอดแล้วครับกลยจะหอดละนะฮะบ้บานบ้านหนองเตอนาเตอบ้านนาเตอบ้านนาเตอร์กะมาซิมมากินมากินข้าวเป๊ะย่ยเนาะโอ้ได้การเลยกําลั่งหิวเลยคุณยายเอ้ยตักน้ําซุปให้นะฮะขอบเจือหลายๆมาบาัตรนี้นี่แหละอันนี้มาแต่ทัา,ทาง ประเทศไทยเดอ้อทั้งพี่น้องเออ่ผู้ไทยทั้งประเทศไทยกะแวะมากินเอิร์นบะมักกะกโลนี่มักกะโลนี่คุณยายเพื่อน,นเอ็ดให้เป็นร้านอร่อยยี่สุดในบ้านนาเตอร์นะครับบ้านนาเตอ,อ,อรก์ก้อนฮอดพระธาตุนางเหล้าจักรลักษณสองลักนี่ก็อฮอดแล้วล่ะสอนเดซ่าบันโอ้อยพีแ่แสบแสบเบอร์เอ้ยแสบอยู่นี่เนาะโอ้มีมะขิดพร้อมจะกินม่ได้โอ้ เป็นกะเพราอืมกะเพราเพชรซิมบากางกนอืมอืมแซ็ได้กันครับทำนี่กับนคนไทยบ้านนี้เนะาะทำเนาะเบาผู้ไทยบ่ ไทยพูไทยเนาะโอ้มาดองพูไทยสบายดีผมมาหอดดงพูไทยเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ทักพักสีเข้าไปวายพระธาตุนางลาวเซตนะครับแล้วก็ไปทำป้องนองท่าดาเนาะป่องนองแดงน่ะนองแดงนะเนี่ยนนองท่าดานองท่าดาอันนี้เนาะแล้วอันนี้เดี๋ยวย่ายอันพระธาตุองค์แสนเลยเออเออพระอพระพระองค์แสนอยู่ใส่ไก่ธาตุนางลาวเอาไปปูไก่บ่ โอ้ขานะักประห,นหนัหนต์โบกายคนไทยโบกาเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโมถามไปเลยเนาะมากินมักกะโรนีครับนี่นี่นี่มักกะโรนีแซ่บที่สุดในบ้านหน้าเตอืออืมอืม,อมแซ่บแซ่บ <c oughs> โอ้ดีใจอะไรมาเจอผู้ไทยอือ<ม>ไทยเราภาษาเดียวกันกระสับ,บ,บมะหอดบ,บานครับมะหอดบ,บานทินฐานอีปูอีตาอินยานะครับอบพยบ อพยพไปที่ประเทศไทยถ้าเจ้าบริโอพยถพ้าเจ้าก็อยู่นีเหมือนบอคือบุอบพยบบ้านอยู่นีกับพวกผมก็อาจจะเป็นแบบชาวูู้ไทยที่พัดผากจาก <c ười> ทิ่ฐานบองนี้ไปไปอยู่ฟุ้นนะครับไปอยู่ไทย, <c ười> ย,ทยมันจะมีอยูย่<อ>ไทยบอกไว้ก่อนเด้อบ้านบ้านคอยเนี่ยอยู่อยู่ทางไทยเนี่ยเว้าผู้ไทยเบิดบ้าน บอกภาษา,าเจ้าเด้อเบิด์ตบานเลยเบิดอำเภอเขาเอิ้นว่าอำเภออำเภอคือเมืองบอกเบิดอำเภอเบิดเมือง <laughs> wow, เลยนะครับเออผมอยู่อำเภอบ้านหมงจังหวัดสกลนครบ้านหมงคำตะกาอ,อ่ะแซ่บครับเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนเด้อกินเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับบ้านนาเต้เบิดแล้วโอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลายยายเอ้ย เดินทางต่อเด้อขอให้ล้ำให้ลุยร่างกายแข็งแรงอายุยืนยืนมีรู้จะคนแล้วนี่มีผู้เดียวปะลุสามแต่ว่าเฮเบิร์ดโอ้ลุลุสามแต่ว่ายั่งผู้เดียวโอ้ยหาเงินละหางเงินซ้ำแบบนี้ใหายกับยู่ผู้เดียวส้ำแบบนี้เอ้าบ๊เป็นยังสบายอยู่ผู้เดียวบ๊เจ็บบ๊ไข้ก็ดีละบ้านหน้าเตอร์ครับบ้านหน้าเตอร์ นี่แหละครับบ้านท้่ฐานเศร้าพูดไทยนะครับอันใดที่เดินทางมาที่ประทาดนั่งเล่าก็เป็นคนพูดไทยกับพระพวงครับเว้าวภาษาพูดไทยเบิดเลยนะฮะเว้าวภาษาพูดไทยกันเบิดบานเลย, <laughs> ายาอาขบเจอลายๆไปประทาดนั่งเล่าต่อครับ